นี่อันนี้ส
สน อันนี้สนปฏิพัฒน์ครับ
วนป่าครับเฮ้ยป่ารากเดียว
รากเดียว ใช่รากเดียว
อ๋อก็คือล้มลงแล้วก็เอากิ่งขึ้นมาสร้าง
ครับ
โอ้สวนปฏิพัฒน์
เดี๋ยวเรากำลังจะสร้างรายละเอียดข้างบนใหม่อันนี้ใหม่
อ๋ออันนี้คือตัดจะทำใหม่ให้มันละเอียดกว่าเดิม
ครับ ไม้ปล่อยวางไว้ครับไม่ได้
อ๋อ
ดูแล
อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้ชาดอก
ชาฮกเกี้ยน ชาฮกเกี้ยนเรานี่เหรอครับ
นี่ชาดอกใช่ชาฮกเกี้ยนเราเนี่ยแหละครับ
สวยสวยเยอะเลยโอ้โหต้นนี้
อันนี้บวยน้ำครับ
บวยน้ำ
บวยน้ำ
ก็เลี้ยงหล่อน้ำอย่างนี้เลยนะครับพี่เนม
ก็แช่ไว้เลยครับอย่างนี้เลย
แช่ไว้เลยนะ
ใช่ครับเพราะเป็นไม้ที่ชอบน้ำครับดูแล้วชอบน้ำมาก
อันนี้ก็ได้ในน้ำนี้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมครับหรือว่าอย่างนี้เลย
ไม่ครับไม่ครับเป็นน้ำที่ตกจากต้นเขาเลยครับ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำก็อยู่ได้เลย
ก็พรมใบบ้างอะไรบ้างใช่ครับ
พรมใบ นะครับนี่มีบ๊วยน้ำนี่ เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามวิธีเลี้ยงบ๊วยน้ำอีกทีหนึ่ง
อันนี้ รอ นะ
นะอันนี้ก็ทำเป็นจิ๋วแล้วครับพี่เนม
ทำเป็นไซส์จิ๋วครับนี้
ไซจิ๋วนะสวยเลย
อันนี้ก็เป็นต้นเอง
นี่โอ้โหเทียนทะเล
อันนี้เทียนทะเล
ทำไมเตี้ยล่ำอย่างเงี้ย โอ้โหเตี้ยมากเลยนะต้นนี้
ครับ
เตี้ยแบบ ถึง30 เซนไหมครับพี่เนม
ประมาณ 20 30 20กว่าครับได้
ก็ 20 กว่าเนาะ โอ้โหสวยจริงๆต้นนี้ คือทำกิ่งทุกกิ่งเลยนะตามตำราเลยอ่ะ
ครับ ครับวันนี้
อ๋อสวยสวยสวย
รอกระถางอยู่ครับตอนนี้
อ๋ออันนี้ก็
ใช่ อันนี้กระถางเลี้ยงเขาครับ
กระถางเลี้ยง
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเอาขึ้นกระถางจริงก็จะสวยกว่านี้อีกนะ
ใช่
อันนี้ อะไรครับพี่เนมเทียนทะเล
อันนี้เทียนทะเลครับ
เทียนทะเล
ใช่
โอ้ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะอันนี้ก็จบแล้วนะครับ
อันนี้ยังครับยัง
ยังนะครับ
ครับ รอแต่พวกรายละเอียดเท่านั้น
อ๋อ
ครับ
แต่อันนี้เป็นจิกน้ำที่ดอกยาวๆนะ
จิกน้ำที่ดอกยาวๆครับ
อ๋อครับอันนู้นก็จะเป็น
แล้วก็ใส่ใบมะดัน
ไทรใบมะดัน ไทรก็มีหลายใบเนาะพี่เนม
หลายใบครับหลายใบ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้น่าจะเป็นมะเดื่อ
มะเดื่อโอ้มะเดื่อ สวยนะครับ นี่มีโมกจิ๋วๆด้วยอันนี้ก็
อันนี้จะเป็นไม้ลูกค้า
ไม้อไม้ลูกค้า
ไม้ลูกค้า
โอ้ นี่นะครับเราก็จะไปดูโซนข้างนอกกันว่า
ใช่
พี่เนมเก็บไม้ไว้ยังไงนะ โอ้สองต้นนี้ก็สวยดีนะ โอ้โหดูนะครับ การใช้พื้นที่ คือบางต้นก็ยกเข้ายกออกตากแดดอย่างนี้นะครับพี่เนม
ใช่ครับบางต้นก็ยกเข้ายกออก
อ๋อนู่นนะเยอะ ก็ จบแล้วก็มีนะครับมาดูนะครับ โอ้โห ดูการสร้างของพี่เนม
ต้นนี้เกิดที่นี่แพมหน้ากิ่งตอน
อันนี้ก็เป็น เกิดที่นี่เลย
ครับ
ดูครับ โอ้อันนี้ก็เพมหน้านี่กำลังสร้าง อุ้ยอันนั้นอะไรครับพี่เนม
อันนี้บ๊วยน้ำครับ อันนี้โครงสร้างครับโครงสร้างอยู่นี้
อันนี้บวยน้ำ โครงสร้าง
ครับ ยังขอเวลาก่อนสักปีหนึ่ง
พอเวลา โอ้โหรากสวยแล้วนะต้นนี้
ครับ ใช่
อ๋อรอติดตามนะครับ อันนี้ก็เป็นบ๊วยน้ำ
ครับบ๊วยน้ำ
ที่จบแล้วนะ
ครับ
สวยสุดแล้วตอนนี้สวยมาก อันนี้ก็เป็นบ๊วยน้ำโครงสร้าง
อันนี้บ๊วยน้ำโครงสร้างอันนี้ใกล้แล้วครับเดี๋ยวรอแขนงอีกนิดนึง
ใกล้ อ๋อ
แต่โซนนี้จะเป็นโครงสร้างอยู่
นี่ครับ สวยมากเลยนะแบบ เตี้ยล่ำดีเหลือเกินนะแต่ละต้น เดี๋ยวเราจะไปคุยวิธีสร้างอีกทีนึง
ครับ
อันนี้อะไรครับพี่เนมก็บ๊วยน้ำเหมือนกัน
อันนี้บ๊วยน้ำเหมือนกันครับ
โอ้โหเตี้ยดีเหลือเกิน
อันนี้จะรุ่นเดียวกันสองต้นนี้จะรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแต่อันนั้นไปไวกว่า
ครับแต่อันนี้เขาจะจบก่อนครับ
ดูดิมีฝรั่งอะไรด้วยฝั่งโน้น
ฝรั่งหนูครับ
ดูเลยครับ
อันนี้รากจัดครับพี่ปูจัดรากอันนี้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้จะมีโครงสร้างฝรั่งหนูอยู่2ต้น
อ๋อ
แล้วก็กิ่งตอนอีก4ครับ
โอ้สร้างสวยมากเลยนะไม่เจอกัน ปีสองปีนี้คือแบบ
อันนี้โมกหนูลา
ฝีมือไปไกลเลยอันนี้ก็โมกหนูลา
โมกหนูลาครับนี้
นี่ครับ นั่นก็เชอรี่แคระ
เชอรี่แคะครับ
โอ้ สวยๆทั้งนั้น
สร้าง
นี่อันนี้ก็จะเป็น เทียนทะเลครับพี่เนม
นี่เทียนทะเลครับ
พวกนี้ปล่อยไหมครับเทียนทะเลพวกนี้
ปล่อยครับต้นนี้ก็ปล่อยอยู่รออยู่
ตัวนี้ก็ใหญ่ดีนะเทียนทะเล ใครสนใจก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันนะครับ นี่เทียนทะเลต้นประธานเก่าครับต้นไหนประธาน
ทานเก่าต้นนู้นครับ
นี่ครับ
อายุเยอะแล้วครับต้นนู้น
อายุเยอะ ก็คือแรกๆเลยตั้งแต่เล่นเลย
ตั้งแต่เล่นใหม่ๆเลยครับต้นนี้
นี่ครับสวยมากเลยเทียนทะเลก็เยอะเหมือนกันนะพี่เนมเทียนทะเลไซส์จิ๋ว
เทียนทะเลส่วนมากจะเป็นกิ่งปักเนี้ยครับ ตรงนี้จะเป็นโมกครับ
กองทัพโมกหนูลา
โมก อันนี้โมกหนูลาทั้งหมดครับ
โอ้เยอะเลยนะ
ไม้ตรงนี้เป็นไม้รอทำอยู่ครับ
ไม้รอทำ
ครับ
ครับ สวยเลย
ใช่
เยอะเลยไม้โครงสร้างสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้มีมะขามเทศเอ้ยอันนี้อะไรครับพี่เนมมะสัง
อันนี้มะสังครับ
มีมะสังด้วย
ใช่ครับอันนี้มะสังอันนั้น
อันนู้น มะขามเทศ
มะขามเทศ
อ๋อนี่มะขามเทศโอ้มะขามเทศ
มะขามเทศจะมีใกล้ๆอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างบนนั้น
อันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้
ทำกิ่งเยอะ
ยังนึกไม่ออก <laughs> อันนี้
นี่ว่าจะทำไม้เลื้อยเป็นรูปหัวใจ
ครับ
โอ้ก็พวกนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับพี่เนม
โครงสร้างครับส่วนมาก
โหเยอะมากนะครับไม้พี่ปูพี่เนม ที่กำลังสร้างนะถ้าจบมาก็ได้จบพร้อมกันหลายต้นเลยนะ
ส่วนมากจะจบกันทีนึงก็11 12ครับน่าจะเนี่ยที่นับไว้นะใช่
อ๋อที่เป็น ที่นับไว้ รุ่น ต้นนี้อะไรครับพี่เนม
อันนี้ต้นกลางครับอันนี้
ต้นกลาง
ครับถ้าเกิดเรารีบใบใหม่ๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอแตกมันจะแดง จะมีสีแดง
โอ้ทรงสวยดีนะ
ครับ
ต้นกลาง วันนี้ก็จะเป็นไซส์จิ๋วนะ
ไซส์เล็กครับ
ไซส์เล็ก นี่ไซส์เล็กโอ้โหกองทัพเทียนทะเล เทียนทะเลไซส์จิ๋วนะครับเยอะเลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นเทียนทะเลครับ
เป็นทะเลครับอันนี้
โอ้เป็นไซส์มือเดียวยกได้นะพี่เนม
เป็นได้ครับมือเดียวได้
สบายเลยไซส์นี้ สวยนะครับไซส์นี้สวยมากเลยมีหลายต้นนะครับ มีหลายต้นใครสนใจก็
หลายต้นหลายแบบ
โทรมาถามได้นะครับ โอ้เนี่ยอย่างเทียนทะเล อันนี้ก็เป็น
อันนี้เอาลงกระถางใหญ่ไว้ก่อนครับพี่อันนี้
อ๋อ
ใช่
โอ้แต่มอสในอลังการจริง
ยังใหม่อยู่มั้งครับนี่ยังไม่เท่าไหร่
ทำ โอเคครับก็ อันนี้ก็จะครบถ้วนนะครับสำหรับสวนพี่ปูพี่เนมนะครับใครสนใจต้นไหนหรือว่าชอบต้นไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะคือ รายละเอียดกิ่งทุกกิ่งคือแบบตั้งใจทำจริงๆนะครับยอมรับเลยนะครับฝีมือแบบไปไกลมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เนมมากๆนะครับที่ให้เกียรติพาชมสวนขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับ